สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับที่นี่คือบ้านอาคมนะครับคุณอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวัฒน์นะครับพี่เข้มจะทำการแปลไพ่ให้เพื่อนดูดวงให้เพื่อนเองครับ channel ของเราจะใช้ไพ่ทาโร่ไพ่ oracle นะครับแล้วก็ศาสตร์การทำนายอื่นๆเล็กๆน้อยๆนะครับจะเอามาปะปนหมุนเวียนกันไปในแต่ละคลิปนะครับพี่เข้มก็จะใช้ไพ่สำรับต่างๆที่มีนะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็สามารถ Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะเพราะว่าchannel ของเราเนี่ยจะออกคลิปทุกวันเลยนะ แล้ววันนี้นะครับ topic ของเราก็คืออะไรในคุณที่ทำให้คนอื่นๆมารุมรัก มาดูกันสินะครับว่าอะไรในตัวคุณนะครับที่ ทำให้คนอื่นมารุมมาตุ้มมารุมรักนะแกะยังไงก็ไม่ออกมีเสน่ห์ นะมาดูซิว่าเสน่ห์ของเราอยู่ตรงไหนนะมันเป็นอะไร หรือเป็นด้านอื่นๆที่ไม่ใช่เสน่ห์ ข้างหน้าเพื่อนๆจะมีไพ่ทั้งหมด3ใบนะครับเป็นตัวแทนไพ่3กองให้เพื่อน pick a card นะครับเลือกไพ่มาใบหนึ่ง ถ้าใครถูกใจก็ลองเลือกสัก 2-3 ใบก็ได้นะ ก็ฟังแบบฟังอย่างละกองอย่างนี้ก็ได้นะ ใครยังเลือกไม่ได้กด pause ไปก่อนนะครับสำหรับคนที่เลือกได้แล้วตามพี่เข้มมาพี่เข้มจะตั้งชื่อกองให้นะครับกองที่1กองเรือ กองที่2กองม้าและกองที่3นะครับเป็นกองบิชอปครับ ให้เพื่อนๆกดที่ time stamp เลือกรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับถ้า time stamp ไม่มีก็ ฝากทำด้วยจะขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคสวัสดีชาวกองที่1นะครับกองที่1ของเราคือกองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือ อะไรใน คุณที่ทำให้คนอื่นๆมารุมรัก เรามาดูกันนะครับชาวกองเรือของเราไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ The Activist นะครับ เป็นลักษณะของนักเรียกร้องสิทธิ์นะเป็นคนที่แบบเหมือนก่อตั้งเหมือนเรียกร้องอยู่ข้างคนอ่อนแอคนด้อยโอกาสชายขอบของสังคมอะไรแบบนี้ชาวกองนี้จึง มักเห็นใจผู้อื่นนะครับดำเนินชีวิตด้วยความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เรามาดูกันนะครับตัวตนของคุณคุณมีอะไรในตัวคุณบ้าง ดูซิที่เป็นด้านดีๆของคุณนะมันมีอะไรบ้าง3เหรียญนะครับ10ไม้ Lover แล้วก็ Hierophant ชาวกองนี้พี่เข้มมั่นใจว่าคุณดึงดูดความรักได้นะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครที่มาคุยกับคุณ ใครที่มาพูดกับคุณ ใครที่ได้มารู้จักตัวคุณพี่เข้มรับรองว่า เขาจะชอบคุณนะ เขามักจะตกหลุมรักคุณนะครับ คุณเป็นคนช่างเจรจาช่างสื่อสารนะ ตรงนี้เป็นไพ่สามเหรียญนะครับ สามเหรียญเป็นลักษณะของนักสื่อสาร เป็นคนพูดคุยกัน นะ พูดคุยกัน brainstorming ชาวกองนี้จะ brainstorming เก่ง นะ เวลาได้คุยกับคนรอบข้างอ่ะ เราจะมีความเฉิดฉาย เราสามารถที่จะแนะนำ แนะแนวทางให้คนรอบข้างเป็นที่ปรึกษาได้นะครับ 10 ไม้นี่อาจจะเป็นคน workaholic นะ หรือเป็นทีมแบก บางคนเป็น workaholic แต่บางคนเป็นลักษณะของแบบทีมแบก คือแบกยังไงแบกอะไรบ้างนะครับ เป็นลักษณะของการแบกแบบเป็นผู้นำให้กับคนอื่นอย่างเงี้ย บางทีก็ทำงานมากกว่าคนอื่นอย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าทีมแบกใช่ไหม ลองทบทวนดูนะครับว่าเราเป็นทีมแบกหรือเปล่า Lover เนี่ย ชาวกองนี้ดึงดูดความรัก ยังไงพี่เข้มมั่นใจว่าชาวกองนี้คุณก็ต้องดึงดูดความรักแน่ๆ จะมีความรักเข้ามาแน่ๆ เพราะตัวคุณดึงดูดอยู่แล้วนะครับ มีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้ใหญ่ แต่อาจจะทำงานหนักไปหน่อยนะครับ เป็นพวก workaholic อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังจะเรียกร้องนะ อยู่ข้างคนอ่อนแออะไรเงี้ย ชอบปกป้องคนอ่อนแอในกองเนี้ย ทีนี้ขอดูหน่อยซินะ ตาม topic ของเรา อะไรในคุณที่ทำให้คนอื่นๆมารุมรัก 7 เหรียญนะครับ 5 เหรียญนะครับ 7 ดาบ แล้วก็1ถ้วย ลักษณะชาวกองนี้เนี่ยพี่เข้มมั่นใจเลยว่า จะเป็นคนที่แบบชอบเก็บหอมรอมริบนะ มีความรักแต่เป็นคนที่ลึกลับนะ คือชาวกองนี้ชอบสะสม ไม่ว่าจะเป็นสะสมความรู้ สะสมของ สะสมงานอดิเรกอะไรอย่างเงี้ย เราจะชอบแบบเก็บรวบรวม อะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากทำมันอีกซ้ำๆอ่ะ ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยก็มีลักษณะของความเป็นแบบ harvest นะ เป็นผู้เก็บเกี่ยว ถึงเวลาที่เราหว่านพืชลงไปแล้ว ก็ได้โอกาสแล้วที่เราจะได้เก็บเกี่ยว ได้เก็บเกี่ยวนะครับ ได้ เรียกว่า ได้ผลผลิตอะ แต่ดูแล้วเป็นคนลึกลับหาตัวจับได้ยากนะครับที่เป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนอื่นๆมารุมรักคุณเป็นคนที่มีเมตตานะชอบช่วยเหลือคนแบบที่พี่เข้มบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมแต่เวลาถึงเวลาที่คุณ ต้องทำงานอ่ะ คุณก็จะไม่ใช่พวกที่ต้องมานั่งเช็คโทรศัพท์ว่าคนนั้นโทรมาหรือยังคนนี้โทรมาหรือยังคุณจะวางตรงนั้นไปเลยแล้วคุณจะทุ่มเทให้กับงานที่คุณรักที่คุณชอบที่มันอยู่ตรงหน้าคือเป็นคนที่ใส่ใจ จริงๆนะครับกับงานกับอะไรที่อยู่ตรงหน้า เนี่ยอันนี้คือลักษณะดีลักษณะเด่น นะของชาวกองนี้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะ การที่คุณเป็นคนที่แบบดูลึกลับเนี่ยคือไม่เอาชีวิตของตัวเองไปทิ้งไปจดจ่อ ไปหมกไปหมักอยู่ที่คนอื่นน่ะแต่ชีวิตของคุณเป็นตัวของตัวเองอ่ะ จิตใจของคุณอยู่ที่ตัวคุณเองอ่ะคุณยิ่งมีเสน่ห์นะ6ไม้นะครับ8ไม้7ไม้แล้วก็เด็กถือถ้วย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็จะมีคนมารุมรักจริงๆครับตามหัวข้อกระทู้ของเรานะก็จะมีเพื่อนๆบริวารดีนะครับบริวารชอบแล้วก็เด็กเห็นเด็กรักนะใครเห็นก็อยากตามนะครับเพราะชาวกองนี้หลายคนที่เลือกเนี่ยอาจจะมีอายุหรือบางคนอาจจะไม่ได้มีอายุก็ได้แต่ว่าเป็นคนที่แบบมีเขาเรียกว่า วุฒิภาวะสูง ดูแล้วแบบสูงอายุเกินวัย เนี่ยก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันนะครับ สูงอายุเกินวัย ฟังเหมือนไม่ดีนะ แต่จริงๆมันก็ดีแหละ เขาเรียกว่ามีคุณวุฒิ มีคุณวุฒิมีความเป็นผู้ใหญ่ ความเป็นผู้ใหญ่เป็นคนโต เป็นคนที่แบบรู้จักนิ่ง เป็นคนที่มีเหตุผลเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับที่มีวุฒิภาวะด้วย ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่เนี่ยอยากแนะนำอะไรบ้าง มีอะไรไหมที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ เฮ้ยจะมีงานดีๆจะมีเงินดีๆจะมีของดีๆเข้ามานะ แต่ชาวกองนี้รู้ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนรู้อยู่แล้วว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตลอด นะ โชคดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณโดยเฉพาะ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความรักความชอบ ชาวกองนี้ยังไงพี่เข้มก็มั่นใจว่าคุณมีเสน่ห์ แต่ทีนี้มีเสน่ห์แต่ไม่ได้หมายความว่า ทุกคนที่เขามาชอบคุณแล้วคุณจะต้องชอบกลับนะ เพราะดูท่าทางแล้วเนี่ยในช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาชอบคุณเยอะ แต่คุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะชอบเขากลับ บางคนคุณเองก็รู้สึกว่าอยากปฏิเสธเพราะมันมีไพ่สี่ถ้วยอยู่ อาจจะเป็นคนที่แบบไม่ใช่สเปคคุณอย่างเงี้ยคุณก็ปฏิเสธก่อน เพราะจริงๆแล้วคุณอาจจะมีคนในสต็อกมีคนในใจอยู่แล้วนะตรงนี้เป็น9ถ้วย แต่คุณเก็บเงียบเลยนะเป็นคนลึกลับไง คือไม่บอกว่าเราชอบใครมีใครไว้ในใจสเปคประมาณไหนอ่ะเราไม่บอก สักพักหนึ่งคนประมาณนี้จะเข้ามาให้เลือกนะ มีทั้งชอบทั้งไม่ชอบไอ้ที่ชอบเนี่ยคุณจะมีแบบไว้ในสต็อกอ่ะ เพื่อพูดคุยเพื่อเปิดใจเพื่อที่จะเรียนรู้นิสัยชีวิตเขา นะที่มีในสต็อกนี่ไม่ใช่หมายความว่าเจ้าชู้เอาทุกคนอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ แต่เพราะยังไม่เอาใครไงเราถึงไม่ใช่คนเจ้าชู้ยังไม่เอาแต่ต้องดูก่อน ว่าเข้ากันได้หรือเปล่าเป็นคนยังไงดีไหม คัดกรองความ toxic มี toxic ไหม นะถ้า toxic ก็ไม่เอาก็คัดออกนะครับ ลองดูเพราะกองนี้จริงๆไพ่ก็บอกว่าคุณค่อนข้างช่างเลือก ค่อนข้างพิถีพิถันในการเลือกไม่ใช่ใครก็ได้แต่คุณก็จะมีแบบมี choice ของคุณมีการเลือกของคุณนะครับ โอเคครบถ้วนนะครับเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีกับชาวกองที่2นะครับกับ topic ที่ว่า อะไรในคุณที่ทำให้คนอื่นๆมารุมรักนะ กองที่2ของเรานี้นะครับ เป็นกองม้า และไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ The Fool นะครับโอเป็นเด็กที่แบบมีความสนุกสนานมีความเฮฮามีความร่าเริง นะแล้วก็ไม่กลัวเสี่ยงนะครับนี่บ่งบอกถึงตัวตนของคุณนะครับด้านดีๆของคุณนะครับสิ่งดีๆของคุณเสียงหัวเราะรอยยิ้มความสนุกสนานแต่บางครั้งมันก็มาด้วยความแบบความประมาทเลินเล่อความไม่กลัวไงความเป็นเด็กเห็นไหมไปยืนบนหุบเหวบนหน้าผานะครับไพ่สำรับนี้นี่เขาวาดแบบยืนบนมุมตึก อาจจะกำลังเล่นกีฬาผาดโผนกีฬา extreme อยู่นะครับอาจจะเป็นคนประมาณนี้อาจจะเป็นคนสปอร์ตถ้าตัวไม่สปอร์ตใจก็สปอร์ตคือแบบ มันกล้ามันมีความบ้าบิ่นในตัวเองมันรักอิสระนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวคุณมีอะไรบ้างนะไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณมา เรนเซ8ถ้วยการเดินทางการท่องเที่ยวนะการโยกย้าย Tower กระทันทีทันใดกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะครับ Magician Judgment ชาวกองนี้อาจจะมีการย้ายงานเร็วๆนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็น Magician กับ Tower ใช่ไหมหรือว่ามีการอัปเกรดเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนขั้นอย่างเงี้ยเปลี่ยนขั้นเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนงานนะครับ งานที่เราทำอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันดีๆนะมาเติมในชีวิตของเราแต่บางทีอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของการเงินนะเพราะไพ่ไม่ค่อยได้เน้นเรื่องเงินอะไรเท่าไหร่แต่มันเป็นการเปิดโลกอีกใบหนึ่งมันเป็นการเปิดทัศนคติเปิดมุมมองเปิดวิธีคิดบางคนมีการ transform นะครับมีการเติบโตของชีวิตของจิตวิญญาณของตัวเองนะครับ อันนี้คือด้านดีๆของคุณเลยนะครับมีไพ่ The Fool เนี่ยเอาเป็น เด็กนะที่มีความสนุกสนานร่าเริงนะครับ Magician เนี่ยเป็นคนที่ฉลาด ตัวคุณเป็นคนที่ฉลาด บางทีอาจจะชอบมีการเดินทางชอบเดินทางเป็นคนปุบปับคนอื่นน่ะ คาดเดาไม่ได้ว่าคุณจะทำอะไร บางทีตัวคุณเองก็ยังคงมาบ่นนะว่าโหพี่เข้มฉันเองก็คาดเดาชีวิตฉันไม่ได้เหมือนกัน ฉันก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตในตอนนี้นะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับกระทันหันคุณเป็นคนปุ๊บปั๊บมากเลยอยากคิดปุ๊บทำปั๊บน่ะ คิดปุ๊บทำปั๊บเลยไม่ยอมแบบไม่ยอมรอนะ ไม่ชอบความอึดอัดยืดยาด เป็นคนตรงบางทีขวานผ่าซากด้วยนะครับ ออกจะดูเป็นคนอวดดีไปนิดนึงแต่ก็มีดีให้อวดนะ อะไรในคุณที่ทำให้คนอื่นๆมารุมรักมามีอะไรบ้างนะ สี่ดาบนะครับ มี The Empress นะ สองไม้มีคนส่องอยู่นะครับแล้วก็5เหรียญ คือชาวกองนี้ลักษณะที่มีความรักอะคุณมักจะมองคนที่แบบค่อนข้างเลเวลสูงอะค่อนข้างจะมีระดับสูงกว่าตัวเองนะครับระดับสูงในที่นี้พี่เข้มไม่ได้หมายความว่าชอบคนที่แบบ รวยกว่าหน้าตาดีกว่าอะไรอย่างนี้นะแต่อันนั้นก็เป็นหนึ่งในความหมาย แต่อีกหนึ่งในความหมายก็คือบางทีเขาอาจจะมีกลุ่มเพื่อนเขาอาจจะมีสังคมเขาอาจจะมีชีวิตของเขาเขาอาจจะมีออร่า มันอาจจะฟังดูไม่ได้เป็นรูปธรรมเท่าไหร่เนาะมันอาจจะเป็นนามธรรมก็ได้นะไอ้คำว่าสูงในที่เนี้ย ชาวกองเนี้ยก็เลยมักจะมีคนมาชอบคุณ มารุมรักคุณนะครับเพราะว่าเขาเองก็มองว่าคุณสูงแต่ชาวกองนี้อาจจะไม่ได้ชอบไม่ได้พอใจกับคนเหล่านั้น แล้วก็ชอบอะไรที่มันไขว่คว้าไม่ได้หรือไขว่คว้ายากๆอ่ะมันเร้าใจดีอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นใครที่จะมาจีบชาวกองนี้เนี่ยต้องเตือนไว้เลยนะว่าชาวกองนี้เนี่ย เขา ไม่ชอบให้ใครมาวิ่งไล่ และเขาก็ไม่ชอบให้ใครมาไล่ใคร นะใครก็ตามที่มาวิ่งไล่เขาเนี่ยเขาจะ turn off ชาวกองเนี้ยพี่เข้มเชื่อนะ ตัวคุณก็จะไม่ชอบให้ใครมาวิ่งไล่คุณ และคุณก็ไม่ชอบวิ่งไล่คนอื่นแต่ชอบการดึงดูดที่มันคุยกันแล้วมันคลิกแล้วมันเข้าอกเข้าใจคุยกันแล้วมัน get อะไรอย่างเงี้ย นะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับตัวคุณนั้นดูสวยดูดีนะดูหรูดูแพงนะครับแล้วก็จะมีคนเข้ามามองคุณแล้วก็รู้สึกว่าคุณเกินเอื้อม ประเภท คนที่ประเภทมองว่าคุณเกินเอื้อมเนี่ยเขาก็จะปิ๊งคุณนะ และในมุมของคุณนะคุณก็จะชอบคนที่แบบมันเกินเอื้อมในสายตาคุณด้วยเช่นกันนะฮะเนี่ยจะต้อง ระวังนิดนึง ว่า ถามว่าเรามีเป้าหมายให้กับชีวิตได้ไหมดีนะเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ แต่จริงๆแล้วไอ้คนที่แบบเขาทำตัวหงออะไรอย่างเงี้ยจริงๆคนพวกนี้ก็มีค่าในตัวของเขาอยู่นะ ทุกคนมีคุณค่านะครับเราไม่ใช่ต้องวิ่งตามอะไรเป็นเบอร์หนึ่งตลอดเวลา ชาวกองนี้มักสวยนะครับทำให้คนอื่นตกหลุมรักมักสวยมักมีคนมาส่องมีคนมามองแล้วคนอื่นจะชอบว่ามองว่าคุณเกินเอื้อม นะครับแล้วคุณเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงหยิบจับอะไรคือทันทีทันใดเป็นคนรวดเร็วแต่บางครั้งอาจจะพูดขวานผ่าซากไปนิดนึงเร็วๆนี้มีเกณฑ์ได้ย้ายงานได้อัปเกรดงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะ ก็เป็นดวงที่ดีเนาะ แต่บางทีผีผามไม่ค่อยระวัง แล้วเรามาดูกันซิว่าแล้วยังไงต่อเขามารุมรักแล้วเขาจะออก action อะไรกันไหมกองนี้ ดูสิเนี่ย5ถ้วยอัศวินเหรียญนะครับ Justice ครับ7ถ้วย มีคนแอบส่องคุณนะแล้วก็ยังมีไอ้5ถ้วยเนี่ยก็จะเป็นความรู้สึกเสียใจเสียดายนะก้มมองถ้วยที่แบบ มันขาดเขาเองก็คงมองตัวเองแล้วก็คือมีการประเมินตัวเองอ่ะก็จะเป็นการแอบส่องแอบมองและแอบคิดถึงอยู่อย่างนั้นชาวกองนี้เนี่ยพี่เข้มมั่นใจว่าคุณมีเสน่ห์มากพอที่จะดึงดูดคนให้เข้ามาชอบคุณให้เข้ามารุมมาตุ้มรุมรักคุณนะ มันมากพอมันพอดีนะครับคุณมีดีอยู่แล้วอย่าลืมมองเห็นคุณค่าในตัวของคุณด้วย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ไพ่อยากจะบอกเนาะถึง action ของเขาเขาเก็บคุณไปคิดไปฝันนะไปฝันหวานนะ7ถ้วยเป็นไพ่ของคนที่แบบกำลังแบบฝัน คิดนั่นคิดนี่ถึงเรา ตัดสินใจอยู่ว่าจะทำยังไงดีแต่ว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยม้าเขาไม่ค่อยขยับ ม้าของสำรับนี้มันดูขยับนะแต่ถ้าเป็นม้าสำรับอื่นนะเขาไม่ขยับนะ มันหมายถึงความชะงักงันความนิ่ง ใช้เวลานิ่งกว่าจะตัดสินใจก็ตัดสินใจว่าจะมาไหมจะจีบไหมพวกเนี้ย หลงไหลนะครับอ๋อจะเข้ามาในที่สุดนะ คนพวกนี้จะเข้ามา จะมีคนพัฒนาตัวเองมาเพื่อมารักคุณชอบคุณนะ ดังนั้นคุณเองก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยนะ พัฒนาตัวเองในที่นี้มันไม่ได้หมายความว่าให้เราเก่งสวยรวยขึ้นเพราะไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องของภายนอกแต่เรื่องที่เรามีความสุขระหว่างทางเราเก็บรอยยิ้มเอาไว้นะเป็น memory ดีๆของพวกนี้ก็เป็นคุณค่าภายในซึ่งมันควรต้องทำคู่กับคุณค่าภายนอกเก่งสวยรวยดีใช่ปะ คุณมีความพยายามคุณมีความสนุกสนานกับงานพี่เข้มไม่อยากใช้คำว่าพยายามหรือจับจดจับจ่อหรือมีสมาธิสูงสมาธิแรงมากเพราะชาวกองนี้เป็นคนที่ปุบปับกระทันหันคาดเดาไม่ได้ เดี๋ยวมันจะไม่แม่นไงถ้าไปทายแบบนั้นใช่ไหม ชาวกองนี้ก็เลยจะมีความแบบ ฉลาดเฉลียวอะ มีลูกล่อลูกชน ก็มันก็เป็นข้อดีของคุณเหมือนกันนะ แต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นๆมารุมรักนะแล้วก็จะมีคนมารุมรักคนส่วนใหญ่เขาก็จะมองว่าคุณนะแบบเกินเอื้อมเขาก็เลยรุมมารักคุณแต่บางทีตัวคุณเองก็ชอบมองคนที่แบบ เกินเอื้อมเหมือนกันนะครับ ครบถ้วนแล้วเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่3นะครับกองที่3ของเรานะครับเป็นกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คืออะไรในคุณที่ทำให้คนอื่นๆมารุมรักนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านดีเสน่ห์ของคุณกันนะว่าเป็นอะไรนะครับที่คุณดึงดูดคนอื่นมารุมรักไพ่ที่เพื่อนเลือกนี่เป็นไพ่ The Lover นะครับ Lover นี่เป็นไพ่ของคนรักความรักนะครับ คนวาดนี่เขาบอกว่าเขาตั้งใจวาดมาจากงานแต่งของเขาเลยนะ เป็นความโรแมนติกมากเลยเป็นคนสองคนที่แบบมีความรักกันนะครับข้างหลังเนี่ยคือความสมัครสมานสามัคคีความกลมเกลียวอ่ะขนาดเทียนยังบิดเป็นเกลียวเลยนะ หรูหรามากนะครับ แต่มีความเรียบง่ายแฝงอยู่นะครับเป็นความบริสุทธิ์นะ ชาวกองนี้นะครับคุณจึงดึงดูดความรักได้ง่ายๆไม่ต้องกังวลหรืออะไรไปนะเพราะชาวกองนี้สามารถดึงดูดความรักได้ผ่าน energy ของคุณอยู่แล้วผ่าน energy ของความสุขถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเรามีแผลใจมีอะไรที่มันขัดขวางขวางทางเดินตัวเองไม่ให้เราพบรักที่ดีสักทีเนี่ยคุณคลีนพลังงานลบนิดนึงทำงานกับตัวตนวัยเด็กหน่อยนึงนะพลังงานลบมันก็หายไปเองมันก็เป็นกระบวนการเดียวกันนั่นแหละ คุณก็จะได้พบกับความรักที่เป็นแบบรักแท้เลยนะคุณก็จะได้พบรักแท้จากตัวเองก่อนคนหนึ่ง และรักแท้จากตัวเองนั่นแหละจะโคตรดึงดูดความรักเลยให้กับชาวกองนี้ ขอดูหน่อยสินะครับตัวตนของคุณนะครับ คุณเป็นใครอะไรยังไงดูสิ Emperor นะ เหรียญ อันนี้อัศวิน ถ้วยแล้วก็สามดาบ ชาวกองที่คุณมีความยิ่งใหญ่นะทำงานเก่งนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า ช่วยปองดองคนอื่นนะรู้จักมีวาทศิลป์เวลาใครพูดใครก็รักจนบางครั้งชาวกองนี้มักจะดึงดูด รักแบบรักสามเศร้ามาหาอยู่เรื่อยๆคือตัวเราอะไม่ได้ทำอะไรผิดนะแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจทำอะไรไม่ดีนะแต่เพียงแต่ว่า ไอ้พวกคนที่มันมีประเด็นของรักสามเศร้าอย่างคนที่มีแฟนแล้วคนที่เจ้าชู้ คนที่ไม่รู้จักพออะไรเงี้ยก็มักจะมาตกหลุมรักชาวกองนี้ด้วยเช่นกันซึ่งมันเป็นเรื่อง เขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่ มันแถมมากับชาวกองนี้เพราะว่ามีเสน่ห์ไง มีเสน่ห์เยอะนะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบแถมมา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสินะครับว่า ตาม topic ของเรานะครับ topic ของเราก็คืออะไรในคุณที่ทำให้คนอื่นๆมารุมรัก Lover ครับมี Lover ผสานกับ Lover นะครับเนี่ยมาขยายความนะ9ดาบโอ้รักมาก รักแบบงงหัวไม่ขึ้นรักแบบทันทีทันใดนะครับ Tower แล้วก็ The Fool ชาวกองนี้พี่เข้มบอกเลยว่าคารมคุณดีคารมดีทำให้แบบคุณมีเสน่ห์และเสน่ห์มันแรง ทำให้คนที่ทั้งชอบทั้งไม่ชอบคุณนะบางทีก็ตกหลุมรักคุณนะเขาอาจจะออก action ดีหรือไม่ดีบ้างก็ได้บางคนก็จะลากพวกแบบ พวกเสือพวกจระเข้มาชอบ มันเป็นของที่ต้องมาคู่กันนะ เพราะว่าสาวสวยอ่ะผู้ชายที่เป็นเสือมันก็ต้องหมายปองถูกไหม แน่นอนผู้หญิงสวยอ่ะผู้ชายก็หมายปองผู้ชายหล่อผู้หญิงก็หมายปองหล่อด้วยมีเงินด้วยยิ่งชอบและชาวกองนี้เนี่ยไพ่บอกชัดเจนเลยว่ามันมี Emperor นะครับคุณเนี่ยอยู่ระดับบอสบอสระดับหัวหัวระดับเจ้านายหรือแม้กระทั่งเป็นเจ้าของกิจการของตัวเอง ไอ้ energy แบบนี้แหละนะที่กล่าวมาเนี่ยที่ว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองหรือเป็นเจ้าคนนายคนเนี่ย มันบ่งบอกถึง สถานะทางสังคมของคุณอยู่แล้ว แล้วคุณเป็นคนที่แบบเก็บหอมรอมริบชอบสะสมเงินสะสมของ เป็นคนที่แบบมีคารมเวลาไปพูดเนี่ยไพ่ไม่ได้เน้นความน่ารักเลยนะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยออกจะแบบมีความห้าวๆด้วยเพราะว่า ต้องดูแลลูกน้องต้องดูแลร้านอาจจะมีความห้าวๆอาจจะมีความแบบเป็นเจ้าของร้านเป็นผู้หญิงที่เก่งฉะฉาน มันก็ดึงดูดความรักนะ ชาวกองนี้ก็จะมีคนมารักมาชอบนะครับมันดึงดูดเข้ามาแบบทันทีทันใดแล้วคนพวกนี้บางทีเวลาเข้ามาเวลาไม่ได้คุณเนี่ยงองแงด้วยนะหัวจะปั่นจะหมุนจะเหมือนแบบ เหมือนคนมันจะลงแดงอะไรอย่างเงี้ย เสน่ห์ของคุณมันมากนะเนี่ยมีไพ่ Lover มาขยายความ Lover นะครับ คุณเป็นคนที่แบบคุยสนุก เวลาใครคุยด้วยแล้วอยากคุยด้วยอีก ที่เขาบอกว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองใช่ไหมถ้าชาวกองนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็คือคุณอาจจะบอกโอ้ยพี่เข้มฉันเป็นผู้หญิงนะ คุณก็จะมีความ masculine ผสมอยู่ในความเป็นผู้หญิงคือมันไม่ใช่ผู้หญิงเกินไป มันเป็นผู้หญิงที่มันมีความเป็นผู้ชายแบบเจืออยู่ในนั้นด้วยมันจึงทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าคนเนี้ย เป็นเพื่อน ก็ได้ แต่เป็นคนรักมันก็ดีเพราะว่าเขาก็มี passion ให้กับเราด้วย สิ่งเหล่านี้นะครับมันยิ่งดึงดูดนะครับความสนุกเสียงหัวเราะนะครับการเป็นคนกล้าแสดงออกการเป็นคนที่แบบเป็นเจ้าคนนายคนการเป็นคนที่แบบ พูดตรงๆนะพูดตรงๆแต่ยังมีความมีคารมอยู่ พูดบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นแต่พูดในหลักสาระสำคัญความจริง มันทำให้คุณมีเสน่ห์ แล้วคุณมีเกณฑ์ได้ทำงานอะไรต่อเนื่อง ทำงานอย่างต่อเนื่องก็ทำให้คุณมี passion กับเรื่องที่คุณทำกับงานที่คุณทำ มันยิ่งทำให้คุณมีแต่คนอยากเข้ามาแต่งงานด้วย เข้ามาชอบด้วยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เด็กถือถ้วยครับ ราชินีไม้ High Priestess แล้วก็6ถ้วยเร็วๆนี้นะเพื่อนเก่ารักเก่าจะเข้ามาผู้ชายผู้หญิงจะเข้ามามารุมมาตุ้มรุมรัก เต็มไปหมดเลย นะ เข้ามาขายขนมจีบ จะออก action อะไรอีก นอกจากจะเข้ามาขายขนมจีบแล้วบางคนเข้ามาในลักษณะของแบบ ของงาน คนที่ จืดๆหน่อยอ่ะไม่รู้จะจีบยังไงอ่ะก็จะมาแบบในรูปแบบของงานจะคุยแต่เรื่องงาน แต่ก็คือจะมาก็ล้อก็ติมาวนเวียนมาป้วนเปี้ยนอยู่นั่นน่ะ จะไม่หายไปไหนนะพวกนี้ พวกคนดีๆก็จะมาในแนวนี้ ส่วนคนที่ไม่ดีพวกนี้ก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันมีลูกมีเมียอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเข้ามามันก็จะป้วนเปี้ยนมันก็ไม่ไปไหนเหมือนกันนะ ดังนั้นชาวกองนี้คุณมีสิทธิ์เลือกและคุณต้องเป็นคนเลือกด้วย เพราะไพ่เนี่ยบอกชัดเจนเลยว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำให้ คนหลากหลายประเภทเข้ามาชอบคุณเพื่อนเก่ารักเก่ายังตกหลุมรักคุณเลยนะครับมีไพ่6ถ้วย โดยเฉพาะรักเก่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาจะมาป้วนเปี้ยนเป็นพิเศษเพราะรู้สึกว่าคุณเสน่ห์แรงเป็นพิเศษนั่นเกิดจากสิ่งที่คุณเป็นงานที่คุณทำงานอดิเรกที่คุณชอบการใช้ชีวิตของคุณ เส้นทางที่คุณเดินนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้คนอื่นๆมารุมรัก โอเคครบถ้วนนะครับชาวกองที่3แล้วพบกันท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันนะไพ่ใต้กองของเราวันนี้คือ The Devil นะครับ The Devil นี่เป็นเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสความหลงใหลความรักใคร่ไหลหลง passion นะครับเต็มไปด้วยตัณหาราคะอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนหนึ่งที่เป็นตัวของคุณถามว่ามันดีไหมมันดีแต่ถ้ามีแต่ Devil อย่างเดียวไม่ดีนะแต่ว่าใบอื่นๆนะพี่เข้มได้เห็นแล้วได้เปิดดูไพ่ของคุณก่อนหน้านี้3กองแล้ว ก็เป็นไพ่ที่ดีนะครับแต่บอกว่าไอ้เรื่องตัณหาราคะเรื่อง passion เนี่ยคุณก็สามารถกระตุ้นให้คนอื่นรู้สึกมี passion กับคุณได้ นะหลายคนที่มาเลือกเล่นคลิปนี้คุณเล่นเป็นในความรักอะทำให้คุณมีเสน่ห์อยู่ตลอดเวลานะครับทำให้คนมาตกหลุมรักมารุมมาตุ้มรุมรักคุณตลอดเวลานะครับ Devil นี่เป็นเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส พี่เข้มมั่นใจว่าชาวคลิปนี้นะครับใครก็ตามที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย พลังงานรวมๆของคุณนะน่าหลงใหลทุกคน เรามา clean พลังงานกันนะครับเพราะการดูดวงแบบ Pick a Card เป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัด หรือไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับ โอเคครบถ้วนนะครับนกพี่เข้มมันเรียกพี่เข้มแล้วอะ มันอยู่ห้องนู้นพี่เข้มเปิดห้องเอาไว้ห้องทำงานกับห้องนอนมันติดกันที่นี่คือห้องนอนเนาะพี่เข้มชอบทำงานในห้องนอนมากกว่า ห้องทำงานมันไม่มีแอร์ ร้อนแบบเคยอยู่ในรถที่แบบตากไว้กลางแดดไหม พี่เข้มมาเคยพ่อแม่พี่เข้มมาไปคุยกับผอ.โรงเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้ว วันนั้นน่ะเหงื่อแตกอะไรเงี้ยแล้วโรงเรียนก็ไม่ได้ไปเพราะแม่คือคุยแบบคุยงานเพลินมาก และอีกวันหนึ่งครูตีด้วยนะคือไม่ได้ฟังเหตุผลกูเลย แล้วเด็กประถมอ่ะมันจะโดดเรียนไปไหนอ่ะ มันขาดเรียนไปวันหนึ่งทำไมต้องตีกันขนาดนั้นนะไม่เข้าใจนะ แต่เอาเถอะก็คือในยุคนั้นนะคนที่เป็นครูเขาอาจจะมีวิธี จัดการหรือมีวิธีสอนอันนั้นคือวิธีที่ดีที่สุดแล้วที่เขาจะคิดได้ในขณะนั้นนะ แต่ถ้าเราแบบเราไม่ชอบโอเคเราก็ไม่ทำเราก็ไม่เผยแพร่พลังงานลบไปให้คนอื่นใช่ไหมเราก็จะมีความเมตตา นี่ <laughs> คิดว่าเด็กประถมป.5 ป.6 นี่คือตั้งใจโดดเรียนใช่ไหม คือมันร้อนมากนะห้องทำงานพี่เข้มมันร้อนแบบอยู่ในรถตากแดดอ่ะ ดีนะวันนั้นไม่ตายอ่ะพี่เข้มคิดว่าจะตายนะ พี่เข้มก็เลยเปิด ประตูไว้ให้แอร์ห้องนี้มาทำงานหนักๆนะ แต่นกพี่เข้มนี่เรียกพี่เข้มไม่หยุดเลย มันไม่ร้อนมากเพราะว่าพี่เข้มเปิดแอร์ให้มันกระจายไปห้องนู้นละ แต่มันเรียกพี่เข้มไม่หยุดเลยนกนี่ขี้อ้อนมากถ้ามันติดคนแล้วมันขี้อ้อนมาก นะลองไปเลี้ยงดูนะบางทีก็หัวจะปวด ถ้าเพื่อนๆต้องการสนับสนุนนะครับหรือว่าต้องการแบบซื้อข้าวให้นกกินอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถ donate เข้ามาได้ในช่องทางต่างๆที่พี่เข้มทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกช่องนะทำได้หมดเลย หรือว่าการดูดวงส่วนตัวอะไรแบบนี้ขอคำปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับพี่เข้มหลังไมค์ก็ได้ นอกจากนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับหรือว่าเลือกกองไหนก็บอกพี่เข้มด้วยแล้วกันเนาะ โอเคแล้วเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับสวัสดีด้วยครับ